สวัสดีครับ นี่นะครับเครื่อง TF 120 นะครับ จะมาอัพสปริงนะครับอันนี้เราจะมาวัดรอบนะครับ ว่าเครื่องเดิมรอบอยู่ที่เท่าไหร่ ก่อนทำหลังทำแตกต่างกันยังไง เรามาชมกันเลยครับ นี่นะฮะโอเคช่างไอซ์ในการเร่งเลยครับ ครับ อยู่ที่ประมาณ 2,500 รอบนะฮะ อันนี้คือเร่งหมดแล้วเครื่องเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ใส่สปริงนะ เดี๋ยวมาดูหลังทำนะครับ ว่าจะเร่งได้เท่าไหร่นะครับผม ครับผมตอนนี้ได้ใส่สปริงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาวัดกันนะครับว่ารอบพอใส่สปริงไปแล้วรอบจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอาเลยครับผม นี่ ครับรอบอยู่ที่ 3,200 กว่าๆนะครับ ครับผมจากก่อนใส่นะฮะรอบที่อยู่ 2,500 นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรนะฮะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สปริงจะสั่งเรามีขายครับ หรือจะยกเครื่องมาให้เราใส่ให้ก็ยินดีครับผม ผมชอกันช่างปากทางวัดเจเมาเตี้ยครับ สวัสดีครับ